หมอคะ มีเพศสัมพันธ์
ครับ
ทำให้เราหายเครียดจริงเปล่าคะ
โอ้โห อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เวลาเรามีเพศสัมพันธ์นะครับ ร่างกายเราเนี่ยจะมีฮอร์โมนแห่งความสุขเนี่ยหลั่งออกมาเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนโดปามีน ฮอร์โมนเอนดอร์ฟิน ฮอร์โมนซีโรโทนิน ฮอร์โมนออกซิโตซิน ทั้งหมดเนี้ย เป็นฮอร์โมนแห่งความสุขที่ออกมาหลังจากที่เรามีเพศสัมพันธ์ โดยเฉพาะเวลาที่มี เวลาถึงจุดสุดยอดของการมีเพศสัมพันธ์เนี่ย ฮอร์โมนต่างๆเหล่านี้ มันจะออกมาเยอะมากเลยครับ เราก็จะมีความสุข เราก็จะไม่เครียด ลองไปถาม คู่สามีภรรยาหรือคู่รักหลายๆคู่ครับ ที่เวลามีเพศสัมพันธ์เสร็จแล้วเนี่ย จะรู้สึกว่ามีความสุข happy แล้วก็ฟินมากครับ เพราะฉะนั้นหมอยงก็ขอแนะนำให้ทุกคนถ้าอยากจะมีเพศสัมพันธ์ก็ สร้างบรรยากาศให้ดี มีอารมณ์ที่ดี มีกลิ่นที่ดี มีเพศสัมพันธ์ที่ผ่านไปด้วยความสุขที่ดี เพื่อให้ลดความเครียดได้ในอนาคตนะครับ